เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะ เป็นความประทับใจเกิดขึ้น เมื่อมีหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ จอดรถติดไฟแดงอยู่ หลังจากนั้นไปเจอรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดข้างหน้า แล้วเขาห้อยไก่เอาไว้ค่ะ เป็นไก่ตัวเป็นๆเลยหน้ารถนะคะ
อืม
จะเอาไปเชือด คือเธอบอกว่าแหมเคยเห็นแต่คนจอดซื้อพวงมาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้จอดไถ่ไก่ค่ะ ไถ่ชีวิตไก่ตัวเป็นๆกว่า 20 ตัว ไปดูเรื่องที่เธอโพสต์กันหน่อย นี่เป็นไก่นะคะ ที่เขาไถ่ชีวิตมา
โอ
จำนวน 20 ตัวคือเอาพยายามเอามาถอดเชือกที่มัดขาเอาไว้อะนะคะ
้ คือนึกอยู่เหมือนกันว่าแล้วตอนที่ผูกเขาห้อยขาเขา20กว่าตัวกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไปท่าไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิคะเนี่ยห้อยหัวไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮ
คือเป็นการขนไก่ที่โอ้โหต้องบอกว่าคือใส่กรงสักนิดนึงก็ได้เนาะ
ทรมานเขานะ เอาจริงๆทรมานเขามาก
ทรมานเขาเหมือนเราโดนห้อยหัวเราก็น่าจะเจ็บปวดเหมือนกันนะคะแต่ไม่เป็นไรคือมันเป็นการแชร์เรื่องที่หลายคนอมยิ้มนะคะเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณชยาพิมพ์ผิวบางเธอบอกว่าเธอไปจอดรถติดไฟแดงอยู่บริเวณแยกสะพาน
อืม
33 ต่อทะเลชุบศร33 ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งคันนี้แหละค่ะที่เห็นในภาพจอดอยู่นะคะผูกขาไก่ห้อยต่องแต่งไว้แบบนี้
อืม
เธอบอกว่ารู้สึกสงสารแต่จู่ๆมีนายทหารท่านหนึ่งเห็นไหมคะด้านขวามือ
ค่ะ
ชื่อว่าเสโป้ค่ะเสโป้นี่แหละเดินลงรถมาหลังจากนั้นมาถามกับคนที่เป็นเจ้าของไก่เนี่ยว่าจะเอาไปไหนเขาบอกว่าพี่จะเอาไปเชือดนะเขาก็เลยบอกว่าโอ้น่าสงสารจังเลยขอซื้อไก่ไว้ทั้งหมดได้ไหม
อ๋ออันนี้เขามาช่วยแกะมันออกนะคือนี่มันยังมัดติดรวมกันเลย
ใช่ ไม่ได้เอาไปเชือดนะอันนี้คือไถ่ชีวิตออกมาแล้วนะคะหลังจากนั้นตัวเธอที่อยู่บนรถเนี่ยเธอก็เลยเดินลงไปบอกว่าขอร่วมบุญหน่อยได้ไหมก็เลยช่วยกันไถ่ไก่ออกมานะคะในจำนวน
ค่ะ ค่ะ
1,200 บาทแล้วก็ฝากนายทหารหรือว่าเสโป้คนนี้เอาไปเลี้ยงที่บ้านหน่อยเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็เป็นคลิปความประทับใจที่ออกมาเผยแพร่แบบนี้นะคะทีนี้ไปดูหน่อยว่าเสโป้เป็นใครเสโป้คือพันเอกวิทูลพรเดชมงคลวัฒนาค่ะ เป็นหัวหน้ากองบริการศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีเล่าว่าตอนนั้นกำลังจะไปกินข้าวแล้วก็มาเจอไก่เนี่ยถูกมัดขาห้อยต่องแต่งอยู่หน้ามอเตอร์ไซค์นะคะสงสารค่ะก็เลยลงรถไปตกลงราคาถามว่าถ้าซื้อทั้งหมดเนี้ยราคาเท่าไหร่เขาก็เลยบอกว่า
อืม
1,200 จู่ๆน้องผู้หญิงคนนั้นก็เดินลงมาบอกว่าขอร่วมบุญหน่อยได้ไหมพี่
ค่ะ
ก็เลยช่วยกันไถ่ในราคา 1,200 บาทนะคะ
เขาไปซื้อมาจากสระบุรีนะครับ เพื่อไปทำไปเชือดไปฆ่านะครับทำกับข้าวขายที่ตลาดนะครับ ผมก็เลยถามเขาว่า ขายไหมตัวเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยความรีบเนี่ยคือในขณะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเขาขายเท่าไหร่เนี่ยผมก็คงจะซื้อนะครับ เพราะว่าสงสารนะครับ แล้วผมก็อยากจะทำบุญด้วยนะครับ แต่ในตอนนั้นก็ยังคิดไม่ออกนะครับ ว่าจะเอาไปเลี้ยงที่ไหนนะครับ แต่ก็นึกขึ้นได้นะครับว่าเราก็ทำแปลงเกษตรนะครับ แล้วมีคอกไก่ที่เคยทำเอาไว้เนี่ย ต้องปรับปรุงนิดนึงนะครับ ถึงจะเลี้ยงได้
มีข้อไก่พอด
โอ้โชคดีเลยโชคดีของเจ้าไก่พวกนี้
ี ใช่ค่ะ 20 ตัวนะคะ เป็นไทยแล้ว ตอนนี้ก็ได้ไปอยู่ในฟาร์มของเขาแล้วนะคะ ฟาร์มของเสโป้นะ
ค่ะ
เสโป้เล่าต่อว่าตัวเองกับครอบครัวเนี่ยชอบไปทำบุญอยู่แล้ว ปกติก็จะไปปล่อยปลาปล่อยกบปล่อยเต่า ถ้าเกิดว่าไปเจอในตลาดสด แล้วพวกปลาพวกนี้มันดีดออกมาจากกะละมังเขาก็จะซื้อปลาเหล่านี้เอาไปปล่อยตามธรรมชาติ
ค่ะ คือมันเป็นความเชื่อด้วยนะเวลาเราไปซื้อเราอยากจะไปปล่อยปลาปล่อยเต่าถ้าตัวไหนมันเหมือนตะเกียกตะกายเราจะรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นดวงหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่เขายังไม่ถึงเวลาเขาพยายามให้เราช่วยไหม
ค่ะ กระโดดออกมาหน้าเขาเขาก็บอกว่าก็ซื้อไปปล่อยทุกครั้งเลยนะคะอนุโมทนาบุญกับเสโป้ด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็คุณชยาพิมพ์ด้วยใจดีมากเลยนะคะ
ฟัง ค่ะฟังข่าวนี้เรายิ้มได้